สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดปวกนะจ๊ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นเห็ดโคลนนะคะ นี่ มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง ดอกจุ่มๆ ตุปุติปิอยู่จ้า แกงแบบบ้านๆ ใส่ผักอีตู่ ใส่น้ำปลาแดก นั่นแหละพี่น้อง ใส่เกลือ แบบง่ายๆ เนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากซับสไครบ์แหน่เด้อจ้า เห็ดปวกมาจากประเทศเพื่อนบ้านจ้ะ ไปเยี่ยมแม่ดองมาจ้ะ แม่ดองไปเก็บไปอัดฟรีซ อัดฟรีซไว้ให้กิน ให้ลูกชาย ให้ลูกสาว ลูกเขย ให้ดองกินนะจ้า นี่นี่นี่ ไอ้บังลักใส่ส่ำนี่แหละจ้ะ ก็แซ่บแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมายนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ